สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า นี่ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าถุงมือขาด <laughs> มาเจอเห็ดแล้วจ้าพี่น้องมาฟังน้ำกัน โอ้ย เจอก็เจอ แต่ว่าป่าเห็ด อืมเบิ่งไง ดอกใหญ่ดอกเต เจอสองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็งามอยู่ เนี่ยจ้าสองดอกนี่ละจ้า เจอเห็ดเราก็สิตัดขาเลยนะจ้ะเนาะ ตัดทำความอืมมึงแม่เหลือง เหลืองเหลืองเห็ดเห็ดช่วงนี้มัน มันโผดฝนซะได้บ่ เห็ดดอกบ่ค่อยงามหรอกล่ะดอกงามเป็นบางดอก อันใดเหลืองเฮาก็ตัดออกเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่ โอ้ยมึงเนี่ย ได้แล้ว อืม อืมอันนี้ก็ขา ขาเหลืองขาขาเห็ดป่านี่บ่ค่อยงามจ้ะ น่ะเหลืองหมด อือหือน่ะ เอาออกไปเลย เก็บไว้ทำไม อืม น่ะ โอเค ยังเหลืองได้อีกเนาะ เออนี่ออกไปแล้ว เห็ดบางดอกนะจ๊ะ เขาก็บอกความจริงอะเนาะเห็ดบางดอกน่ะงามงาม แต่ว่าขามันบ่ได้ ดอกเหลืองดอกเน่าไปทั่วนะจ๊ะโอเคจ้ะเดี๋ยวสิย่างต่อ ตัดขาเราก็งามอยู่ เห็นบ่จ้ะพี่น้องดอกงามงาม อืม ดอกยังงามเลย ดอกนี่งามอีหลียอมรับ นี่ สิตัดขาไปเลย ขาสวยยังสวยเลย อืม ขาสวยๆอืม เหลืองหน่อยนึง เป็นยัง อืมงามงาม ถัดกันมาก็เจออีกจ้ะ นี่ โอ้ยระวังดอกนี่มันยัง เป็นกีหน่อยอยู่แต่ว่าเน่าเน่าแล้วมันเน่าแล้วปล่อยมันไปซะ มันเป็นดอกหน่อยแต่มันเน่าจ้ะ บางเทียหมานอีกแล้วมื้อนี้ได้ได้เห็ดสามดอกดอกงามงาม ตัดขาแล้วเกลี้ยงคุเกลี้ยง เกลี้ยงมันลุนไม่ลิ้นขึ้น แล้วสิย่างต่อนะจ๊ะเนาะ เก็บเห็ดผึ้งหวานต่อไป โอ้ยตัวถาก หลายอีหลีตัวถากช่วงนี้ ต้องทำใจกับตัวถาก <laughs> มาขี้กระเดียมมือย่างต่อนะจ๊ะเนาะ เดินมาอีกสักแป๊บเจอเห็ดผึ้งหวาน โอ้ เบื่อ เบื่อ เบื่อตัวถาก ใส่ได้บ่น้อนี่เอา ดอกหนึ่งนี่ หลายโตคักนี่ตัวถากนี่สองโตคนนี้ดอกหนึ่งสองโตเบิ่นสามห้าลังเทีย <laughs> อืมมันไงกินจนหัวแหว่ง เห็ดดอกเห็ดส่วนมากดอกมันสิโดนโตถากแทะหัวแหว่งขาแหว่งไปหมดจังซี่ล่ะป้า จังซี่ล่ะจ้าสภาพ เดินสำรวจต่อนะจ้ะ เจอเห็ด ดอกงามงามจ้ะ เจออยู่นี่สี่ดอกพุ่นละจ้ะ เยี่ยงกันสองรองแสงแดงนี่แถวนี้ล่ะ อืม อืม พูนอีกดอกหนึ่งตั้งทุกคนจ้ะ โอ้ สองดอกนะจ้ะ สองดอกเลย แต่โอ้โหขา ขาสวยๆเองนะ เอออันนี้ก็ โอ้ขาสวยอู้ ทางใหญ่ อ๋อเจอกลุ่มนี่ เจอกลุ่มนี่หาดอกมั้งจ้ะ หาดอกมีแต่ดอกงามๆจ้ะ เดี๋ยวสียางต่อ แฟนเราเห็นอยู่ใส่มั้ง โอเคนะจ๊ะเนาะ เจอแล้วจ้ะคุณสาเจอไว้ อือ อืม มาดอกงอรักแงกจังสิเนาะ แต่ก็งามอยู่จ้ะ มีแต่ดอกงอๆแง่ๆ โอ้ โอ้มันอยากขึ้นมา มีแต่ดอก มันงอแต่ดอกมันก็งามอยู่จ้ะ นี่ เสร็จละดอกหนึ่ง นี่ โอ้ดอกนี่ซาสิไปบ่รอดแล้วล่ะ อืม ทัก อืมสามดอก เดี๋ยวสิตัดขาเห็ดเผิงก่อนนะจ๊ะ นี่ มาตัดขาเห็ดก่อนนะจ๊ะ อือหือ งามอยู่จ้ะนี่ ใส่ได้อยู่อันนี้ก็ได้ ตุมุติมิ อาสิบ่ได้ตัดให้เบิ่งทุกดอกดอกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยหญ้า เพราะเฮาก็ต้อง เร่ง เพราะว่าเฮามา โอ้ยดอกนี้ค่ะ ดอกนี้บ่รอด บ่งาม เป็นแมงนี่จ้ะ อืม แมง เหลืองน้อยหนึ่ง ดอกนี้งามขางาม งามจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตัดขาให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เจอสองดอกนี่ลืม <laughs> ลืมกดคลิปพี่น้องเอ้ย เป็นระเบิดระเบิดละ ก็ว่ามันจะของกดไปแล้วนี่เมื่อกี้ถอนเรียบร้อยแล้วมานอนเอา บ้านนี่กดอยู่ว่าสั่น เจอสองดอกนี่ก็สวย โอ้ยสิแหละ เป็นหลงหลงลืมลืม ตื้อ บาดนี้ว่าลืมกดแตะ <laughs> ดอกนี้ยังงามเลยจ้ะ โอ้มันมีลูกหน่อย แต่ว่าลูกหน่อยมันเน่า โอ้ยสวยสวยสวย เจอ เจอกำลังผลมอดขึ้นมาสามดอกนี่จ้ะ อยู่ข้างกันเลยนี่ อีกดอกหนึ่ง เก็บเลย มันกำลังผลมอดทั้งสี่มา ขางามงามเลยจ้ะนะ แต่ว่ามันสิโดนแทะล้มบ่สันละ <laughs> มันสิโดนไอ้ตัวถากแทะบ่ก็บ่ฮู้นะ โอ้ข่อยนักขี้กระเดียมมันดิ มันละเป็น ขนาดใส่ถุงมือก็ยังบ่ เพราะว่ามันมีแต่โตใหญ่ๆอวบๆเหลือเกิน โอ้เนี่ย สามดอก เอ้านี่ได้ดอกหนึ่งแม่นบ่เอาแม่นอยู่จ้ะ <laughs> โอ้ บ่เห็น แต่ว่าก็ขาก็ยังได้อยู่ บางเทียมอดมันสูงกว่ามันสิพ่นมอดขึ้นมามันก็เน่าเลยล่ะนี่ลังเทียเอ้านี่ลังบ่เห็นบ่จับอุ้ย ลองเสียงจับเบิ่ง เห็นบ่ลองเสียงจับเบิ่งกันนะคือเป็นสวดๆว่าซั่น เห็นบ่น่ะ เห็นบ่อันนี้จนจับ เฮาบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ หาดอกพุ่นนะเนี่ย หกดอกก็ดอกหน่อย เอา จับไปจับมาก็เจออีกซะละวะ อืม เฮาก็บ่รู้แหล้วเนาะว่ามันสิพ่นมอดขึ้นมายามใด <sighs> เห็นแต่จับขึ้น <laughs> หัวหนึ่งหลุดเลย เจอสองดอกอยู่ข้างกันนี่แหละจ้ะ บ่ไกลกัน อุ้ยขางามงาม อืม เจออีกดอกหนึ่งจ้ะ ถัดมา มาป่าเก่านี่แหละจ้ะ โอ้อันนี้โอ้บ่รอดโอ้ อืมเนาะ ไม่รอดไม่รอด มันดอกนี่อยู่ในอุ้มปะจ้ะ ขาหวังว่าขาสีเงานั่น เงาอีหลี นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ อืม เจอสี่ดอกอีกแล้ว โอ้ดอกนี่ไหม ขาเป็นกลวงๆแน่นอนละจ้ะนี่ ดอกงามแต่ขามันกลวงๆเจออีกดอกหนึ่งตั้งตุ้มุอยู่ละจ้ะ บ่ไกลกันเลย อืม อันนี้ก็งาม โอ้ยอันนี้เกือบใหญ่ซ้ำอันนั้นมือนั่นเจอมือนั่น โอ้ นี่ นี่ก็งามจ้ะ เห็นอีกดอกหนึ่งแวบๆแมนบ่ดู โอ้ยดอกหนึ่งตั้งจนเทินด้วยคุณ นี่ ดอกนี้ก็งามงามจ้ะโอ้โห โอ้ย งามอีหลีเลยเนี่ย มันเห็นดอกหนึ่งต่างอยู่ด้วยนะ นี่จ้ะ มันคือสภาพคือสิไปแล้วเนาะเบิ่งทรงนี่ อืมสภาพอืม คือถอนง่ายแท้อันนี้ นี่ โอ้เจอบนนี้งามคักอีหลีพี่น้องมึงเนี่ย ถ้าเวียงกล่องเร็วก็ ขอโทษอีหลีด้วยจ้ะ เจอสีดอกนี่อลังการเลยนะ อืม งามอีหลีแล้วเนี่ยสีดอกนี่แต่ว่าเราต้อง เบิ่งขามัน แต่ว่าไอเนี่ยขามันกลวงแล้วจับรูเลย แต่อันนี้แข็งอยู่นี่ก็แข็ง อันนี้ก็ บ่แข็งปานใด โอ้ยสีดอกเนี่ยอลังการจ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปเก็บอีกดอกหนึ่งพูนแฟนเราเห็นอยู่ เห็นดอกอืดอกนี้ก็งามจ้ะ โอ้ยดอกนี้ก็งามอุ้ยโอ้ จับถือลื่นไหลบึบหลดตัวทากระได โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก่อนสิกลับบ้านสิตัดขาสามดอกนี่ให้เบิ่งเนาะ เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้องเต็มกระตาแล้วกลับบ้านได้นะจ๊ะเนาะ อืม จะดอกงามๆเลยเต็มตะกร้าแล้วกลับบ้าน ตัดขาอันสามดอกสี่ดอกงามๆนี่ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะว่ามันสิ กลวงบ่ เหลืองแล้ว เหลืองค่ะโอ้ยเบิ่งนะ เห็นบ่จ้าเหลืองๆนี่แม่นหมดเลยนี่ พุ่นน่ะ นี่แล้วเห็ดเห็ดงามๆ ดอกงามๆแต่เหลืองหมด ต้องพาเลยจังซี่เลยจ้ะ เห็นบ่ นี่ ได้แล้ว ดอกงามอยู่ เออ อันนี้ อู้ อันนี้ยังสวยเลย อืม ดอกนี้ยังสวยเลยจ้ะนี่ ไม่มีตำหนิ ดอกนี้เบิ่ง ดอกนี้ก็ อืม ดอกนี้ก็สิขาเน่าแล้วล่ะเบิ่งทรงนั่นเหลืองเห็นบ่ แล้วมันเหลือง เหลืองแต่ขาแข็งแข็งเบิ่งเด้อ นี่ พู้นน่ะ โอ้ย ปาดจั่งซี้เลยจ้าข่อย อืม โอเค ได้แล้ว สวยจ้ะ ตัวนี้ดิ อืม ขานี่ อันนี้ก็สวยจ้ะ แต่ว่า มันเป็นหู ก็รู้ว่ารูอะไร อืม เป็นหูหูเฮาก็ปาดออกทีหลัง อืม อืม มันมักเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เป็นหูแนวตัวหนอนมันเข้าไปซักใส่ลัง ใส่ใส่ตัว เอ่อ เสียนดินจั่งซี้มันเข้าไปซักใส่นะจ๊ะ อืม เนี่ยจ้ะ ไอ้ดอกนี่ขากวง นี่ นี่ขากลวง กรวง กรวง นี่จ้ะ ดอกนี่ สี่ดอกนี่ งามอีหลี โอ้ย นี่ อันสามอันนี่ ขานี่ได้ใส่ได้เลย นี่ ขางาม แต่อันนี้ มัน มัน มันเบิ่ง มันแบ่ง มันยังเหลืองอีกอยู่ น้อยหนึ่ง ควานออกก่อน ได้แล้วจ้ะ โอ้ย เจอเห็ดมือนี้งามอีหลี โอ้ยบางเนี่ยสี่ดอกโอเคนะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำนี่เด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า